นี่นะครับ ทุเรียนไร้หนาม นะครับ ทุเรียนไม่มีหนามนะครับ เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับ แต่เราเอาหนามออกเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมีคนว่าเราอีกนะครับ ว่าทุเรียนอะไรนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับ ทุเรียนเราเอาหนามออกนะครับ ตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เลยไม่มีหนามนะครับ นี่เนื้อเขา นะครับ นี่นะครับ เปลือกบางมากนะครับ เปลือกบางมากนี่เห็นไหม นะครับ เปลือกบางนิดเดียวเอง นะครับ เดี๋ยวให้ดู อืม คือแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะนะครับ